สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ข่าวแรกวันนี้เห็นชื่อพระเอกกับชื่อละครก็อยากได้ความอบอุ่นขึ้นมาทันทีเลยค่ะ กับละครเรื่องใหม่ดวงใจในไฟหนาวที่ได้พระเอกคิวทองเจมส์ มา ประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่จีน่า ญีนา ซาลาสอู้เห็นแววงานดีมาเลยล่ะค่ะ เป็นพระเอกคิวทองของพศนี้เลยค่ะ เมื่อเช้านี้น้องตีเจมส์ มาขึ้นแท่นเป็นพี่ใหญ่ เตรียมดันนางเอกน้องใหม่จีน่า ญีนา โดยมาบวงสรวงละครเรื่องดวงใจในไฟหนาวของผู้จัดพี่คิงสมจริง ถ่ายทอดเรื่องราวโรแมนติกดราม่าของเยี่ยมยุทธเศรษฐีหนุ่มพ่อมดทางการเงินที่มีความแค้นอยู่ในใจ กับดาวเหนือสาวใช้จอมจุนจ้าน ยังมีโยเกิร์ตณัฐชา แพรพิชาภา วิลลี่แม็กอินทอชและอีกมากมาย รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
อยู่ก็เป็นคนที่แบบมีเป้าหมายเยอะมากๆแต่สำคัญที่สุดคือที่จะกลับมาล้างแค้นและทวงสิ่งที่เป็นของเขากลับคืนมาแต่เขาจะใช้วิธีอะไรในการล้างแค้นต้องมานั่งดูครับ
เล่นเป็นดาวเหนือค่ะ ก็โตมากับพี่โยเกิร์ตกับพี่แพรค่ะ
เป็นคู่ปรับคุณเจมส์เขานะฮะ เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยเคยผ่านชีวิตแบบของเขามาแล้ว เราก็จะอ่านเกมหมด
ดวงใจในไฟหนาวนะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่สนุกแน่นอนค่ะ